The Proud of Pride เปิด 6 ไอดอล K-pop ฝ่ายชาย เป็นกำลังใจให้ชาว LGBTQ+ กล้าออกมา Speak Out เพื่อให้สังคมยอมรับ แถมยังสนับสนุนในความเท่าเทียม จะมีไอดอลคนไหนกันบ้างนั้น ตามไปดูกันเลยครับ คนที่ 6 RM BTS Leader ที่เรียกว่าเก่งรอบด้านแห่งวง BTS นำจุนเคยทวิตแนะนำเพลง Same Love ของ Macklemore ซึ่งพูดถึงสิ่งที่คนรักเพศเดียวกันต้องเผชิญ แถมตอนที่ขึ้นพูดสุนทรพจน์บนเวที UN มีช่วงตอนหนึ่งที่ RM ได้กล่าวว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ไม่ว่าคุณจะมาจากที่ไหน สีผิวอะไร เพศอะไร แค่พูดเพื่อตัวเอง หาตัวของตัวเอง หาเสียงของตัวเองให้เจอ และพูดเพื่อตัวเอง คนที่ 5 ชูก้า BTS แรปเปอร์มาเท่อีกหนึ่งสมาชิกบังทัน เคยให้สัมภาษณ์กับทาง Oricon Style เกี่ยวกับสาวในอุดมคติของเขาเองว่า ผมเน้นที่บุคลิกภาพและท่าทาง ผมไม่มีสเปคที่ชัดเจน และไม่จำกัดว่าแค่ต้องเป็นผู้หญิง นอกจากนี้มินยุนกิยังเคยตอบคำถามกับทางบิลบอร์ดหลังถูกถามเรื่อง LGBTQ+ อย่างตรงไปตรงมาว่า ไม่มีอะไรที่ผิดทุกคนมีความเสมอภาคเท่าเทียมกัน คนที่ 4 ยอนจุน T by T พี่ใหญ่ของวง Tomorrow by Together เป็นคนที่ชื่นชอบแฟชั่นเป็นอย่างมากนะครับ เคยให้สัมภาษณ์กับนิตยสาร Vogue Korea เกี่ยวกับแฟชั่นแบบไร้เพศได้อย่างน่าสนใจว่า ใครเป็นคนนิยามการใส่เสื้อผ้าว่าแบบไหนต้องเป็นของผู้หญิงหรือของผู้ชาย และยังบอกว่าอยากลองใส่กระโปรง แถมยังใส่มาอวดโมอาบ่อยๆอีกด้วย ยอนจุนได้มี call sign กับแฟนๆ พร้อมกับมีการพูดว่า Happy Pride Month คนที่ 3 เต็นเววี main dance ชาวไทยที่ไปเป็นศิลปินเกาหลี เคยมีแฟนคลับเข้ามาถามเจ้าตัวนะครับว่า มีอะไรพูดถึงแฟนๆ ที่เป็น LGBT ไหม ซึ่งเต็นก็ได้ตอบคำถามในทันทีว่า ผมอยากให้คุณเป็นตัวของตัวเอง รักตัวเอง เราทุกคนเหมือนกัน เป็นมนุษย์เหมือนกัน ดังนั้นจงรักตัวคุณที่เป็นตัวเอง ไม่พยายามเปลี่ยนตัวเองเพื่อใคร แค่เป็นคุณ แค่นั้นก็พอแล้ว ถ้าคุณมีความสุขที่เป็นตัวเอง นั่นก็เป็นทุกๆอย่างแล้ว คนที่ 2 ฟิลิกซ์ Stray Kids หนุ่มหล่อมากเสน่ห์ผู้เปี่ยมไปด้วยพลัง ได้ให้สัมภาษณ์กับ Arena Home Plus Magazine เกี่ยวกับมุมมองด้านแฟชั่นของตัวเขาเองว่า ทุกครั้งที่ผมได้เห็นนายแบบกำลังโพสท่าทาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งแม้ในเวลาที่พวกเขากำลังสวมใส่เสื้อผ้าของผู้หญิง มันมีความน่าดึงดูดได้สมบูรณ์แบบมากๆ ส่วนตัวของผมแล้ว ผมมีความสนใจในแฟชั่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งแฟชั่นที่ก้าวข้ามทั้งขอบเขต ข้อจำกัด หรือแม้แต่จินตนาการเกี่ยวกับเรื่องเพศครับ คนที่ 1 โดยอง NCT member สุดหล่อเสียงดีจาก SM Entertainment เคยมีแฟนคลับมาเม้นถามว่าตกหลุมรักเพื่อนทำยังไงดี ซึ่งยูตะเพื่อนร่วมวงพูดขึ้นว่าเป็นความสัมพันธ์ชายหญิงเหรอ แต่โดยองกลับพูดว่าไม่รู้สิ คนที่แอบชอบไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชายที่แอบชอบผู้หญิง หรือว่าเป็นผู้หญิงที่แอบชอบผู้ชาย อาจจะเป็นผู้ชายชอบผู้ชาย หรือผู้หญิงชอบผู้หญิงก็ได้